กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของ CHEF BLACKDUCK เป็ดดำทำกินนะครับผม นี้เรารังสรรค์เมนูอ่อมปลาไหลนะครับผม เป็นอ่อมทางเหนือนะครับใส่มะแขวนหอมๆนะครับใส่ใบยี่หร่าด้วยครับ เดี๋ยวเครื่องปรุงมีอะไรทำยังไงเดี๋ยวเราติดตามรับชมกันนะครับ อ่อมปลาไหลเนี่ยมันก็เครื่องต้องถึงหน่อยนะครับผมถึงจะได้อร่อยได้รสชาตินะครับ เรามาดูเครื่องปรุงกันนะครับที่เราจะทำน้ำพริกแกงนะครับ นี่ก็เป็นมะแขวนที่เราคั่วเมื่อกี้นะครับคั่วก่อนนะครับเราจะได้โขลกละเอียดละเอียดนะครับ จะโขลกยากนิดนึงนะครับเพราะมะแขวนถ้าไม่คั่วนะครับผม นี่ครับคั่วหอมๆนะครับผม เครื่องแกงก็จะเยอะนิดนึงนะครับมันจะมีตามนี้เลยนะครับผม พริกแห้งครับผม ผิวมะกรูดซอยนะครับเนี่ยเราซอยเล็กๆนะจะได้โขลกง่ายๆนะครับ ข่าขมิ้นนะครับ ตะไคร้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับผม เป็นดอกกระเพรานะครับดอกแก่ๆหน่อยนะครับจะได้หอมนะครับผม โขลกใส่กับน้ำพริกนะครับ กระเทียมหอมแดงกะปินะครับ ทุกอย่างก็โขลกรวมกันให้ละเอียดเลยครับเราเอามะแขวนเมื่อกี้ไปโขลกก่อนเพราะว่ามันจะละเอียดยากนะครับผม เราทำน้ำพริกกันครับ ใส่มะแขวนครับผม มะแขวนนี้เราโขลกให้ละเอียดเลยนะครับผม ผิวมะกรูดครับ ผิวมะกรูดก็จะ แหลกยากนะครับ แล้วก็โขลกไปก่อนครับผม ใส่พวกนี้ไปเลยครับ ดอกกะเพรานะครับ ใส่ไปเลยครับผม ดอกกระเพราพริกแห้ง กระเทียมข่าตะไคร้ แล้วก็ ขมิ้นนะครับผม โขลกรวมกันไปเลยครับ หอมแดงกะปิครับ พริกแกงได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเราเอาไปผัดนะครับผมผัดให้หอมๆครับ น้ำมันนิดเดียวพอครับไม่ต้องเยอะครับ ผัดเครื่องให้หอมนะครับผมแล้วก็เอาปลาลงผัดไปด้วยนะครับ เครื่องหอมแล้วเอาปลาลงผัดเลยครับ เหมือนเดิมครับ สูตรความอร่อยน้ำล้างครกครับ รากผักชีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ หอมแดงทุบนะครับ ใส่ อ่อมไปกับปลาไหลนี่เลยครับ จะได้หอมๆครับปลาไหลนี่ เป็นปลาที่เนื้อจะสุกยากหน่อยนะครับเราอ่อมให้เปื่อยเลยก็ได้นะครับเนื้อเขาจะไม่เละนะครับ เอาน้ำเพิ่มครับ เดี๋ยวเราอ่อมทิ้งไว้นะครับปิดฝาไว้ครับ นอสองก้อนครับ ทีนี้ปลาก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปื่อยนิดหน่อยครับ แล้วก็ปรุงรสนะครับชิมเอาตามที่ชอบนะครับ แต่นี้ก็จะเผ็ดนำหน่อยนะครับผมนะครับ เมนูนี้ต้องเผ็ดนำนิดนึงครับผม ทีนี้ปลาเปื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่ผักกันนะครับ เติมชูรสนิดหน่อยครับผม อร่อยแน่นอนครับเมนูนี้ครับสำหรับคนชอบปลาไหลนะครับ นี่ก็จะเป็นผักที่จะใส่นะครับ ขาดไม่ได้เลยคือใบจันเลยนะครับผม ใบจันใบยี่หร่านะครับ ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งซอยนะครับ ใบมะกรูดอีกหน่อยนะครับ จะได้เพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ พริกซอยนะครับ แล้วก็ พริกไทยสดนะครับผม เพิ่มความจัดจ้านนะครับ นี้เราจะใส่กันเลยนะครับผม ผงนัวนิดหน่อยครับ ผักเราแค่เอาเอาแค่พอสลดพอนะครับผม นี่ก็ได้แล้วครับพอแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับแกงอ่อมปลาไหลนะครับผม แกงอ่อมปลาไหลนะครับผม หอมมากครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับทุกทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับเมนูอ่อมปลาไหลนะครับ มีโอกาสก็จะหาเมนูอะไรอะไรอร่อยอร่อยมาฝากอีกนะครับผม สำหรับผมเมนูจะแปลกนิดนึงนะครับ เป็นเมนูบ้านๆนะซะส่วนใหญ่นะครับผม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ